สวัสดีจ้าพามาเบิงเมือง อีกฝากหนึ่งกลางเมืองนี่แหละจ้ะแต่ว่ามันอยู่คนละมุมคนละมุมนะคะมุมนี้บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่ง แม่น้อยจะไป ถ้าเลี้ยวไปทางนี้กับบ้านลูกสาวพ่อใหญ่นะคะ ตรงไปกับบ้านลูกสาวพ่อใหญ่แต่เฮาบ่เลี้ยวเฮาสิไปพี่นะคะ แม่น้อยจะไป เออเบ ไปซื้อน้ำอัดลมน้ำโค้กน้ำหวานน้ำแฟนตากระป๋องมื้อนี้เขาลดราคา Min komplett här เด้วีด บ้านโมแม่ใหญ่น้อยบ้านแม่รักนะคะบ้านแม่รักเนี่ยค่ะ ที่เฮ็ด YouTube ที่แม่น้อยเฮ็ด YouTube ให้นะคะ มื้อนี้เพิ่นอยู่ เป็นทั้งครูเป็นทั้งล่ามนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนทนายความพร้อมนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว น้องรัก คนไทยเฮานะคะ เพิ่นเป็น คนเชียงเกิดอยู่ คนทางเหนือแหละจ้ะแต่ว่าเพิ่นไปใหญ่อยู่เชียงใหม่นะคะแม่น้อยจำหม้องเพิ่นเกิดบ่ได้แพร่หรือ อีหยังอีกอันหนึ่งที่เพิ่นเกิด แต่ว่าเพิ่นไปใหญ่อยู่เชียงใหม่นะคะ
Jag tänker
Nej, inte wrong, inte fel.
Nej, jävla svårt att komma ihåg.
Ja, jag tror det. เจ้าขับบ่ผิดทางดอกเจ้าสิข้ามทางยาก เพิ่นเป็นล่ามให้กับคนไทยนำนะคะ แล้วก็ เป็นครูสอนภาษาไทยให้กับเด็กน้อยไทยนำนะคะ แล้วก็ขายนุสกิน เมื่อก่อนก็เปิดร้านอาหาร แล้วก็เปิดร้านนวดเฮ็ดหลายอย่าง ตอนนี้กำลังเรียนทนายนะคะใกล้จะจบแล้วมั้ง มื้อวันอาทิตย์เพิ่นสิไป เมืองไทย กลับมาวัน น่าจะเป็นวันเสาร์ไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ พาลูกสาวไปเยี่ยม ตายายอาทิตย์หนึ่ง ช่วงเพิ่นพักร้อน บอกเพิ่นถามอยู่ว่าจะฝากอะไรไปเมืองไทยไหมพี่ แต่ว่าเขาก็รับ อัน หิ้วของไปเมืองไทยอยู่ค่ะ ถ้าเราจะฝากเขาก็ให้เขากิโลละ100นะคะ กิโลละ100โครนก็ดีกว่าเราฝากทางไปรษณีย์แต่ว่าแม่น้อยบ่มีหยังสิฝากอะนะ เพราะเดี๋ยวบีบีก็มาแล้วนะคะ หมู่คนนี้นิสัยดีจ้ะเวลาแม่น้อยไปกินข้าวในเมืองหรือไปไสเขาแกมาฮับค่ะหมู่รุ่นน้อง พี่ไปไหนไหมล่ะเดี๋ยวหนูรับไปส่งก็ได้ แล้วพี่จะกลับพี่ก็ค่อยบอกว่าเอาค่าน้ำมันรถพร้อม นะคะน้องคนนี้ ไปเจอแม่น้อยอยู่ในเมืองอยู่หม้องใดก็ช่างพี่จะกลับยัง พร้อมจะกลับแล้วเหรอกลับหนูไปส่งก็ได้พี่ ดูที่น้องเขานะ เขามีหมู่มีน้องเทนะฮักกันจังซี่ล่ะค่ะนะมองโอเบมองตัวโอกับตัวบีนั่นแหละมองเฮาสิไป <coughs> หลายคนค่ะน้องนุ่งเจอแม่น้อย ยายสิกลับไป ยายสิไปไสต่ออยู่บ่สิกลับบ้านเลยบ่ไปหนูสิไปส่งทางผ่านติมึงว่าซั่นว่าบ่ผ่านหนูก็ไปส่งยายได้อยู่ดอกคันยายหั่นน่ะสำหรับยายว่าซั่น เออเขาก็ฮักเฮาอยู่เฮามันปากฮ้ายอยู่เฮาใจดีฮ้ายวาดๆเขาก่อนอิหยังก็ได้ขอให้จ่มหั้นนะเขาก็ฮู้อยู่นะคะ เดี๋ยวหาหม้องจอดรถก่อนนะคะแม่น้อยจะไปหม้องตัวเออตัวเบนั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปซื้อหยังได้สิบอกนะคะ ซื้อโค้ก โคคาโคลาซีโร่แพ็คหนึ่งนะคะ 10เท่าไหร่15กระป๋อง นะคะ แล้วก็ซื้อตัวนี้ผสมกันมาค่ะ24กระป๋องตัวแรกว่าสิเอาทั้งสองถาดเอาสองถาดแม่น้อยเลยว่าโอ้เอาเป็นโค้กซีโร่แหละเอาโค้กธรรมดามันก็แซ่บอยู่แต่ว่า มันก็จะอ้วนเนาะ กินหลายก็บ่ดีเอาซีโร่แหละมันนั่นบ่ค่อยหวานปานใด กินยามเมื่อยๆพอแก้นั่นเพื่ออีบีบีมันอยากซื้อมาทิ้งไว้ ก็มีน้ำโซดา น้ำเซเว่นอัพเป๊ปซี่ โซดาธรรมดา เป๊ปซี่ เซเว่นอัพ ซิงโก้น้ำส้มซิงโก้ แล้วก็เป็นสีม่วงน้ำอันกีวีนะจ๊ะ โอ้ยบ่แม่นน้ำกีวีน้ำอีหยังลูกอันเนี้ยส้มๆเนี่ย แล้วก็ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ของแม่กับของพ่อหรอกอันนี้แม่มักกิน โซดารสอันน่ะสตรอเบอรี่นะคะ บ่แม่นสตรอเบอรี่ซ้ำอันนี้เกรปฟรุตอันนี้ รสอันบักทับทิมโอ้ย ตาข่อยเนาะ ว่าสิเอาสตรอเบอรี่พันแนมเห็นแดงๆฟ้าวคั่วมับ แต่ว่ากระป๋องมันก็ขายขึ้นได้ค่ะกระป๋องละโคนนะคะ แล้วก็ซื้อพันธุ์ผักเดี๋ยวขึ้นไปเทิงบ้านจะให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ถ้าพ่อใหญ่จอดรถอยู่ บ่แพงค่ะ เช้านี้แห้งค่ะ แนวกรองกาแฟต้มกาแฟใส่เครื่องให้พ่อใหญ่ ซื้อมาไว้อีก ได้อิหยังมาแน่ได้น้ำทาให้เบิ่งแล้วเนาะ ซื้อครีมมาให้อีคนงาม ซื้อเสื้อซักผมมาไว้ใส่ Kan du ta på sig คริสต์มาสอะไร Jul
Ja.
โอ้ jävla länge inte คริสต์มาสโนเว้าเรื่องถุงมันก็ถุงคริสต์มาส ได้อิหยังมาแน่ติซื้อเนาะนีเวียมาไว้ให้มันเวลามันอาบน้ำแล้วได้ทาหน้านะคะนีเวีย แล้วก็ซื้อนีเวียมาไว้ให้มันทาผิว อาบน้ำแล้วมันจะแห้งมันบ่คือเมืองไทยนะคะ อยู่นี่แต่แม่น่ะบ่ทา แต่ว่าแม่น่ะซื้อมาไว้ให้ลูก เพราะว่าแม่บ่ใช้ของพวกนี้ ยุๆยะๆเรื่องยากๆนี่บ่ใช้อันนี้สำหรับหน้าอันนี้สำหรับหน้าอันนี้สำหรับตัว อันนี้ยาสระผมกับครีมนวด น้ำมันพืชเก็บให้ข่อยก่อนเลยเนาะไว้แห้งเนาะ นี่นะคะ ยาสระผมกับครีมนวดให้พ่อใหญ่เอาไปเก็บเลยเอาไป ซื้อมาแล้วนะคะสำหรับอัน เนี่ย packa här också อันบัก radish นี่นะคะ ซื้อมา10ซองค่ะ ซื้อให้อ้ายนำนะคะ แบ่งให้แม่อัน แบ่งให้ป้า ซันดี้นำ10ซองค่ะ Radish ไม่ได้เอาแบบกลมนะคะ ซื้อแบบกลมมา10ซอง แบ่งให้ป้าซันดี้อยู่อุดรนำแล้วก็ส่งไปให้อ้าย ให้อ้ายปลูก เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะจ๊ะป้าซันดี้ไปซื้อให้แล้วเดี๋ยวแบ่งให้นะคะ เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวใส่ถุงแบ่งไว้ให้นะคะ ใส่ถุงแพ็คไว้เป็นของใครของมันเขียนซื้อนะคะเมื่อนี้ไปซื้อถุงไอ้ สุญญากาศบ่มีค่ะ เดี๋ยวต้องกลับเลิกเรียนอาทิตย์หน้าก่อนอาทิตย์หน้าเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวมันน่ะสิย่างไป ตรงห้างที่ไปซื้อของนำแม่ปูมันจังสิมีมื้อนั้นมีอยู่เจ้าของคือว่าเออเดี๋ยวไปซื้อห้างนี่มันสิถูกกว่าบัดห้างนี่มันบ่มีนะคะ มันหมด ไม่ได้ซื้ออัน บักอึฝรั่ง ที่เขาเฮ็ดเป็นอันนะอัน มือปล่อยผีนะคะ มือฮาโลวีน ซื้อไปให้พี่นางพี่สะใภ้ปลูกนะคะบักอึฝรั่งแล้วก็สิเอา radish ไปให้เพิ่นปลูก ลองเบิ่ง ส่วนอันนี้มันสิเป็น ราบาบหรือว่าราบาบ
Yes, tack.
อ๋อ from crème for me
Ja.
อันนี้ราบาบนะคะ ที่ว่ามันสมๆที่อยู่บ้านพ่อกาบ้านลูกไส้พ่อใหญ่ Köpa det för pan också ราบาบ
Nej.
ราบาบรูบาบ ต้นรูบาบนะคะ
Mangold.
หืม
Mangold. Här. Visst.
Mango varför då mango?
Mangold. Jag säger nära spenat.
อ๋อไหนซื้อมาผิดแต่หน่วยหัวสมๆเขาก็ว่ามันหัวสมๆเอาอีกแล้วเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ อันนี้กินใบมันนะ
Nej, nej.
อ๋อ คล้ายๆผักขม เอ้าข้อยก็ซื้อว่าผิดแล้วคันพ่อใหญ่บ่มาเบิ่ง
Pumpa.
เอา Pumpa Thai vi har men inte sam där köpa för han prova put down i hemma.
Ja, ja.
Det jag tänker vara rabarber, jag tänker vad de röd. Du köpa, nej, helvete igen.
Tänka som torka hår.
Ja, nej. Not same.
บ่คือ เดี๋ยวข้อยสิบอก ข้อยสิเขียนไว้ในกระดาษให้พี่สะใภ้ได้ฮู้ว่าอันนี้กินใบคล้ายๆผักขมนะคะ มันมีวิตามินหลาย ให้ลาวกินกับแจ่วกับป่นแซ่บคือกันจ้ะ เดี๋ยวสิไปซื้อมาใหม่ ส่วนอันนี้นะบ่ผิดดอก อันนี้ radish absolut.
Yeah, but same, everything.
Same, 3 stycken. Den där har inte Thailand, för pan put down, pan har hemma bara som vanligt, som Thai har. Köpa för han put down där nära hemma. Den där hon kan put down och smaka. Sen jag ska gå köpa rabarber en för han, för hon. Hon kan inte skriva i Facebook, hon säger till cat. Prata med mig. Kan du köpa någon som har i hemma inte? Mamma vill put down prova. Ja, ska göra. Men inte blomma. Jag sa, jag gillar inte blomma. Ja, nej. Jag bjuder inte. พี่สะใภ้เว้าอันเขียนอันในเฟซบุ๊กบ่เป็น ก็เลยบอกหลานสาวว่าบอกอาน้อยซื้อให้แน่ อันซื้อแนวมันบ่มีบ้านเฮาหั่นน่ะ มาให้แน่ เพราะว่าสิเอามาปลูกข้างบ้านหม่องเก่าหั่นน่ะ
Rabarber is not easy.
อันนี้
Jag har inte frö.
Jaså?
Must take root.
Root från dem. Inte ha så där. นะ พ่อใหญ่ว่าบ่มีค่ะ เม็ดมัน rabarber ไอ้ต้นรูบาร์บนะคะ มันต้องเอาต้นอ่อนมันไป ต้นอ่อนมันไป ต้องรอแม่น้อยไปเด้ แม่น้อยสิไปจกอยู่ในบ้านน้องสะใภ้เพิ่นไปให้ แต่ว่าต้องรอแม่น้อยไปปีหน้านะคะ ปีหน้าจั่งสิไป ปีนี้บ่ได้ไป เพราะพี่บีมาแล้ว เขียนเฟซบุ๊กบ่เป็น บอกหลานสาว บอกลูกสาวเพิ่น บอกอาซื้อมาให้แน่ ซื้อดอกไม้นำแน่ บ่ ดอกไม้กูบ่ซื้อ กูบ่ถืกธาตุกับดอกไม้ กูไปบ้านแล้วสิให้กูไปดมดอกไม้บ่เอา เอา อาน้อยก็บ่ได้อยู่เด้ล่ะ อาน้อยเอามาให้แล้ว อาน้อยก็หนีคือเก่า เออ ให้กะซ่าง กูบ่ให้ กูสิหาแต่แนวเฮ็ดกิน อันแนวปลูกไปให้กินว่าซั่น เพราะว่าพี่สะใภ้ก็มักกินผักคือกัน ก็เลยซื้อไปให้ลาวลองเบิ่ง บักอึไปให้อ้าย ให้พี่สะใภ้แล้วปลูกลองเบิ่ง เพราะเพิ่นเฮ็ดสวนหลายอยู่ แต่ว่าแม่น้อยอยากเพิ่นปลูกให้เพิ่นกิน เดี๋ยวไปเห็นพันธุ์ใหม่ๆมา แม่น้อยก็สิซื้ออีก สำหรับของฝากซันดี้ย้ำอีกนะคะ ได้แล้วค่ะ แม่น้อยจะแบ่งให้นะคะ แล้วก็ซื้ออันนี้ค่ะ อันแนวเช็ดหน้านั่นนะ กระดาษเช็ดหน้า แบบกระดาษเปียกเช็ดหน้า อันว่านหางจระเข้ ซื้อมาให้ไอ้คนงามซ้ำไว้ แม่บ่ใส่ดอกของซุมนี่ เดี๋ยวมันสิวุ่นวายชายทะเล แล้วอีพ่อใหญ่ก็แฮ่งขับรถพากูไปยากอยู่ห่างๆ กูขี้คร้านไปตอบคำถามแล้ว ซื้อมาไว้ให้มึงเลย มันจบ อีคนงามซ้ำไว้ ไปแล้วจ้ะ พักผ่อนก่อนนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ